แรกหรืออาณาจักรที่เริ่มรู้จักการล่าสัตว์สมัยสังคมล่าสัตว์ยังไม่รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ต้องพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก
โอ้ชอบบรรยากาศมากจ้าเนี่ยชอบบรรยากาศมากๆเลยครับ
แล้วพวกเขาดำรงชีวิตกันอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราสันนิษฐาน มนุษย์ยุคแรกอยู่รวมกันเป็นกลุ่มขนาดเล็กอาศัยอยู่ตามถ้ำและเพิงผาไม่ไกลจากแหล่งน้ำยังชีพด้วยการล่าสัตว์เก็บพืชป่าเป็นอาหาร
ว้าว
พวกเขาจึงมักอพยพเคลื่อนย้ายที่อยู่บ่อยครั้งเพื่อเสาะหาแหล่งที่มีพืชและสัตว์อุดมสมบูรณ์ พวกเขาล่าสัตว์แทบทุกประเภทที่พบในป่าไม่ว่าจะเป็นหมูป่ากวางเก้งวัวควายรวมทั้งเก็บหอยและจับปลาจากแหล่งน้ำใกล้ๆแม้จะพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลักแต่พวกเขาก็รู้จักก่อกองไฟและใช้ไฟทำอาหารให้สุกเช่นย่างเนื้อสัตว์ต่างๆดังพบร่องรอยกระดูกสัตว์มากมายในบริเวณถ้ำเครื่องมือสารพัดประโยชน์ของคนสมัยนี้ได้แก่เครื่องมือหินกระเทาะทำด้วยหินกรวดแม่น้ำที่หาเก็บได้จากแม่น้ำลำธารแถวนั้นนำมากระเทาะให้เกิดคมใช้สำหรับสับตัดอาหารตัดไม้หรือขุดดินส่วนหินขนาดเล็กเช่นสะเก็ดหินหรือกระดูกสัตว์ก็นำมาทำให้เกิดด้วย ผู้คนรุ่นแรกในลุ่มน้ำแควน้อยแควใหญ่ดำรงชีพด้วยการเก็บหาของป่าล่าสัตว์กินเวลาเนิ่นนานจนถึงราว 4,000 ปีมาแล้ว เมื่อมีคนกลุ่มใหม่ที่รู้จักทำการเกษตรกรรมเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานถาวรอยู่ในเขตที่ราบตอนล่างแบบเดิมจึงเปลี่ยนแปลงไป พัฒนาเข้าสู่ช่วงเวลาทางโบราณคดีที่เรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์
อันนี้สำคัญนะเนี่ย
เอาเชือกเอาเถาวัลย์มัดนะยังสมัยนั้นยังไม่มีเชือก อันนี้เป็นเครื่องแบบบดเลยนะใช้บด